นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาคุยกันเรื่องเวรเรื่องกรรมกันหน่อยท่านผู้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องของนายรวยครับ นายรวยแต่แกไม่รวยสมชื่อ มีอาชีพทำสวนมีเมียชื่อนางไพ มีลูกชาย2ลูกสาว3ชีวิตที่ไม่มีความรู้อะไรก็ทำให้ชีวิตทำงานที่สบายไม่ได้ ความเป็นอยู่ก็ฝืดเคืองไม่ค่อยพออยู่พอกินลูกก็หลายคน นานๆจะได้กินหมูกินไก่ ส่วนใหญ่ก็จะมีปลานี่แหละเป็นหลักเพราะว่าหาง่าย กุ้งก็หาช้อนในท้องร่องสวนก็พอกิน แต่ว่าข้าวสารที่จะกรอกหม้อนี่สิมันเปลืองมาก เพราะว่าลูกๆก็กินจุยังกะยัดหมอนตักกันหม้อหมุนเชียว เวลาบ้านไหนมีงานก็พากันไปทั้งครอบครัว กินครบ3มื้อก็กลับ ชาวบ้านถึงจะไม่ชอบแต่ก็คิดว่าทำทาน วันอาทิตย์เนี่ยจะมีงานทอดกฐินที่วัด ก็มีชาวบ้านไปเปิดร้านหอยทอดผัดไทย ขนมต่างๆหลายอย่างให้คนกินฟรี จะนั่งกินนอนกินก็ตามใจชอบ ไอศกรีมก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด บ้านนายรวยเด็กๆก็ตื่นเต้น นางไพบอกลูกว่าไปนั่งกินให้อิ่มแล้วก็สั่งชามที่2ใส่ถุงกลับบ้านด้วย ลูกชาย2คนที่โตอายุ 13-14 ไล่เรียกกันก็รับปากเพราะว่าเคยทำมาแล้ว ลูกสาวอีก2คนก็ 7-8 ขวบก็รู้เรื่องก็เตรียมถุงเตรียมกระเป๋าไปคนเล็ก5 ขวบยังไม่รู้เรื่องที่จะทำแบบนั้นก็ไปนั่งกินกับพ่อแม่ ไปร้านโน้นร้านนี้อะไรที่มันใส่ถุงได้ นางไพกับนายรวยก็จะใส่ถุงกลับบ้าน วันนั้นก็จะได้ทั้งของหวานของคาวมาเพียบมากินมื้อเย็น วันไหนมีทอดกฐินนี่นายรวยก็จะพาลูกนั่งรถซาเล้งนั่งอัดกันไปตระเวนหาของกินแทบจะทุกวัดในอำเภอ ทำอยู่แบบนี้เรื่อยมา ถึงน่าจะเก็บพุทราในสวนขายก็ช่วยกันไม่มีลูกจ้าง ลูกชายคนโตกับคนรองไม่ได้เรียนแล้วมีแต่ลูกสาว3คนยังเรียนอยู่ ทำสวนก็ไม่ค่อยมีกำไร ปุ๋ยยามันแพงหมดหน้าเก็บผลผลิตเงินก็หมดไม่มีใช้เหมือนเดิม ปีไหนราคาดีก็พอจะมีเหลือบ้างเล็กน้อยลูกเต้าไปเรียนก็มีแต่รองเท้าแตะเก่าๆใส่ รองเท้านักเรียนไม่มีจะใส่เหมือนกับเพื่อนเขา เสื้อเก่าของพี่ก็ให้น้อง เสื้อผ้าก็เก่ากระโปรงที่น้องคนเล็กใส่ก็ต้องใช้หนังยางผูกตรงขอบเอวเอาไว้เพราะมันหลวม เวลาเดินกลับบ้านก็หาปีนเก็บฝรั่งกินเก็บมะยมกินบ้างชีวิตเด็กๆเนี่ยไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไร อยู่ต่อมาก็มีโรงงานเกิดขึ้นมากมาย ทีนี้กุ้งไม่มีให้ช้อนแล้ว ปลาก็ไม่ชุกชุมเหมือนแต่ก่อนน้ำก็ดำเพราะว่าโรงงานปล่อยน้ำเสียลงมาปะปนกับน้ำในคลอง น้อยโรงที่จะมีบ่อบำบัดน้ำเสีย น้ำจะรดต้นไม้ในสวนก็ไม่มี ออกลูกมาก็แคระแกรน จนนายรวยขาดทุนความเดือดร้อนนี่กระจายไปทุกหย่อมหญ้า ชาวบ้านทำมาหากินกับพืชไร่ในสวนไม่ได้ จะมีก็แต่สวนแก้วมังกรกับสวนฝรั่งที่ยังพออยู่ได้ แต่นายรวยไม่มีทุนก็เลยต้องไปสมัครเป็นยาม ส่วนนางไพก็ไปสมัครเป็นแม่บ้านในโรงงาน ความเจริญเข้ามาพร้อมกับความวอดวายของธรรมชาติ วิถีของเกษตรกรก็เปลี่ยนไปก็ต้องเลิกทำ แต่นางไพก็คิดว่าได้เงินเดือนทุกเดือนก็ดีเหมือนกันพอจะมีเงินให้ลูกไปซื้อขนมกินที่โรงเรียน แล้วก็ผ่อนตู้เย็นกับทีวีไว้ให้ลูกดู ก็เหมือนชีวิตจะมีความสุขขึ้น อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันเสาร์ ลูกสาวคนเล็กที่เรียนอยู่อนุบาล3ก็หายไปจากบ้าน โดยไม่มีใครเห็น พี่ชายก็ไปเตะบอลกับเพื่อนพี่สาวก็ดูทีวีเพลินน้องสาวเล่นขายของอยู่ใกล้ประตูบ้าน ซึ่งเป็นบ้านที่ปลูกแบบเทพื้นติดดินเป็นบ้านชั้นเดียว กว่าพี่สาวจะรู้ว่าน้องหายไปก็เกือบเที่ยง เมื่อเรียกหาน้องไม่เจอก็ไปถามที่บ้านตากับยายว่าเจอน้องไหม ตากับยายก็ไม่เจอไม่เห็นน้องมาตากับยายก็ออกเดินตามหาไปตามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครได้ทันสังเกต เพราะพวกหนุ่มสาวก็เข้าโรงงานที่อายุเกินก็ทำสวนกันจะมีแต่คนแก่นะอยู่บ้าน พอตกเย็นนางไพกับนายรวยรู้เรื่องก็ตกใจมากลมแทบใส่ รีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านก่อนช่วยกันตามหาแต่ก็ไม่เจอ ก็ไปแจ้งความตำรวจก็ช่วยหาแล้วก็ถามไถ่คนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครเห็น ลูกชายของนายรวยสองคนก็ชักชวนเพื่อนช่วยหาน้อง เกือบสว่างก็ยังหาไม่เจอ นายรวยกับนางไพต้องขอลางานไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร กินไม่ได้นอนไม่หลับ เช้ามืดชาวบ้านก็ช่วยกันตามหา จะว่าตกน้ำก็คงไม่ใช่เพราะเด็กว่ายน้ำเป็น แค่ตอนนี้น้ำมันดำพ่อแม่ไม่ให้ลงเล่น จนบ่ายตำรวจก็มาช่วยหาอีกครั้งก็ไปพบศพอยู่ในท่อเก่าๆ ห่างจากบ้านพอสมควร พบว่าร่างนั้นเปลือยเปล่ามีร่องรอยการข่มขืนอวัยวะฉีกขาดเลือดเกรอะกรัง ลำคอถูกบีบจนเขียวช้ำ คาดว่าเด็กคงจะถูกฆ่าตายก่อนที่จะถูกข่มขืน นางไพผู้เป็นแม่นี่ล้มทั้งยืน ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเห็นขี้ยาสองคนเดินอยู่บริเวณรกร้างแถวนี้เมื่อวาน ตอนใกล้เที่ยงแต่ว่าไม่ได้สนใจ เพราะว่าสองคนนี้มันเมายามันก็เดินไปทั่ว เป็นลูกคนมีตังทั้งคู่งานการไม่ทำเรียนก็ไม่จบ พ่อแม่ปล่อยเลยตามเลยห้ามก็ไม่ฟัง เมื่อนำศพไปชันสูตรแพทย์ก็ลงความเห็นว่าขาดอากาศหายใจ ตำรวจไปรวบตัวสองวัยรุ่นได้ที่ศาลาท่าน้ำในหมู่บ้านมันนอนหลับอยู่ เมื่อถูกสอบสวนเค้นอยู่ไม่นานทั้งคู่ก็ยอมรับสารภาพ ว่าเอาลูกโป่งกับขนมห่อละ10 บาทล่อให้เด็กเดินมาหา แล้วก็หลอกว่าจะพาไปซื้อของเล่น เด็กหญิงในวัย 5-6 ขวบก็หลงเชื่อเดินตาม ช่วงนั้นคนเฒ่าคนแก่ก็พากันนอนพักอยู่ในบ้าน เด็กบ้านอื่นก็จะพากันเล่นในรั้วบ้านของตัวไม่มีใครสนใจใคร เมื่อพาไปในที่รกร้างหลังโรงงานที่ท้ายหมู่บ้านก็ลงมือข่มขืน แต่ว่าเด็กร้องจึงได้บีบคอจนตายแล้วก็ผลัดกันข่มขืน พ่อแม่ผู้ต้องหารู้เรื่องก็ขอประกันตัว แต่ตำรวจคัดค้านไม่ยอมให้ประกันตัวในงานศพเด็กน้อยนี่ไม่มีแม้แต่เงาของพ่อแม่คนทำผิด ไม่มีน้ำใจจะมาช่วยเหลือเรื่องงานศพหรือว่าชดใช้อะไร ทั้งที่มีฐานะดี เรื่องนี้ก็ขอเตือนพ่อแม่ที่มีลูกเป็นผู้หญิงครับ ให้เอาใจใส่มากกว่านี้ถึงจะหาเช้ากินค่ำก็ควรจะทำรั้วรอบขอบชิด แล้วก็ให้ลูกเล่นกันในบ้าน พี่ก็ควรจะช่วยดูแลน้องอย่าทิ้งให้น้องเล่นคนเดียว แล้วก็ต้องสอนลูกว่าอย่ารับของอย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้าอย่างเด็ดขาด การสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นทุกปี บางคดีก็จับคนร้ายไม่ได้ก็ต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ เพราะการกระทำของเศษมนุษย์พวกเดนคนจิตใจวิปริตผิดจากคนทั่วไป มันเป็นภัยสังคมที่ยังมีอยู่ทั่วไปครับ เรื่องนี้ คนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อหนูปุ๊กนะ หนูปุ๊กเนี่ยเกือบจะเกิดมาในครอบครัวของคนมีตังค์แล้ว แต่บังเอิญว่า แม่น่ะไม่ใช่เมียหลวงแม่เป็นเพียงคนรับใช้เขา เสร็จแล้วแม่ก็พลาดพลั้งให้กับเจ้าของบ้านจนกระทั่งตั้งท้องขึ้น ก็คือหนูปุ๊กนี่แหละ ความลับก็เลยแตก เมียหลวงคุณผู้หญิงของบ้านก็คาดคั้นแม่เป็นการใหญ่ว่าท้องกับใคร ทีแรกแม่ก็ไม่บอกปากแข็งอยู่นานในที่สุดก็ต้องยอมเปิดปาก พอเปิดปากก็โดนเขาไล่ออกจากบ้านดิ แม่น่ะลำบากมากแต่แม่ก็อดทนไปอาศัยอยู่ที่บ้านป้า ป้าก็ไม่พอใจเลยที่แม่ทำตัวอย่างนั้นถือว่าไม่รักความเป็นลูกผู้หญิง ป้าก็ไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดอะไรแกก็เอาแต่ดุเอาอย่างเดียว แต่ป้าก็ไม่รู้จะไล่แม่ไปไหนก็เลยต้องยอมให้แม่พักอาศัยอยู่ที่บ้าน อยู่บ้านป้าแม่ก็ทำงานให้ทุกอย่างจนป้าพูดอะไรไม่ออก แต่แล้วชีวิตของแม่ก็แปรผันไปอีกนั่นก็เพราะว่า แม่ไปตลาดวันหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่เคยรู้จักกันมาก่อน เคยสนิทสนมชอบพอรักใคร่กันสมัยที่แม่เพิ่งจะเป็นสาวรุ่นรุ่น เขาก็รู้ถึงความลำบากของแม่เห็นว่าแม่ตั้งท้องอยู่ ก็ถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแม่ก็เล่าความจริงให้เขาฟัง เขาสงสารแม่มากเขาก็บอกว่าเขายังรักแม่อยู่ไม่ว่าแม่จะเป็นเมียใคร อย่างไรก็ตามเขาก็ยังรักแม่ แม่เป็นผู้หญิงคนแรกที่เขารักเขาไม่เคยลืมแม่ได้เลยนะเขาว่างั้น ตอนนี้เขามีอาชีพขับแท็กซี่เขามีที่อยู่เป็นห้องเช่าเขาก็ชวนแม่ไปอยู่ด้วย แม่ก็บอกเขาว่าแม่ทำอย่างนั้นไม่ได้แม่มีลูกอยู่ในท้อง เขาก็บอกว่าเขาไม่รังเกียจเขายินดีที่จะรับเป็นพ่อของเด็กในท้องของแม่ เขาก็คอยดักพบแม่ทุกวันที่แม่ไปซื้อของที่ตลาดสุดท้ายแม่ก็เกิดใจอ่อน เรื่องนี้ทำให้ป้าโกรธมากหาว่าแม่ไม่เข็ดหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว แต่แม่ก็ตัดสินใจแล้วแม่ไปอยู่กับคนขับแท็กซี่ หนูปุ๊กก็เลยเติบโตมาในห้องแคบๆไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นพ่อจริงๆหรือเปล่า แต่ที่เห็นก็คือแม่น่ะเป็นผู้หญิงที่สวยผิวขาว ชอบไว้ผมยาวประบ่าอยู่บ้านก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดานุ่งผ้าซิ่นสวมเสื้อคอกลมบ้างเสื้อยืดบ้าง แต่ถ้าแม่ออกไปข้างนอก อย่างไปห้างไปซื้อของด้วยกันแม่ก็จะนุ่งกางเกงยีนสวมเสื้อทันสมัยแม่ก็แลดูสวยมาก คนในละแวกบ้านนั้นก็ชมว่าแม่ยังสวยยังสาวชมไปชมมาก็จะพูดไปถึงพ่อ พวกเขาก็บอกว่าพ่อคนที่ขับแท็กซี่เนี่ยไม่เหมาะกันเลย พ่อตัวดำคล้ำหน้าตาก็ไม่ดีตัวก็ผอมโย่งหาความหล่อไม่มี บางคนก็บอกว่าแม่หลับตาเลือกเขาเป็นผัวได้ยังไง แม่ก็พูดเสมอว่าเขาเป็นคนดีพึ่งพาอาศัยได้ แต่ว่าแม่ไม่ยอมมีลูกกับเขา เพราะแม่บอกว่ามีหนูปุ๊กคนเดียวก็พอแล้ว แล้วอีกอย่างแม่ก็คิดว่าถ้ามีลูกอีกคนจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงดูกัน หนูปุ๊กก็เคยได้ยินพ่อพูดว่าอยากจะมีลูกกับแม่แม่ก็จะบอกว่าก็นี่ไงล่ะลูกของเรา เดี๋ยวก็พยักพเยิดมาทางหนูปุ๊ก ทีแรกหนูปุ๊กไม่รู้หรอกว่า ตัวแกน่ะเป็นแค่ลูกเลี้ยงของพ่อนึกว่าเป็นพ่อจริงๆแต่ก็เคยนึกว่าเป็นพ่อลูกกันทำไมไม่มีเขาของพ่อติดอยู่ที่หน้าตาของแกบ้างเลย หนูปุ๊กนะผิวขาวเหมือนแม่หน้าตาก็เหมือนแม่ ความเป็นอยู่ในครอบครัวบางครั้งก็ลำบากเพราะพ่อหาเงินไม่ได้ไม่พอค่าเช่าห้อง บางวันก็เคยไม่มีข้าวสารหุงมาแล้วทั้งพ่อทั้งแม่ก็จะช่วยขวนขวายหาเงินมา แม่รับจ้างซักเสื้อผ้ารับจ้างเขาทำโน่นทำนี่แล้วแต่ว่ามีงานอะไรให้ทำพ่อเลี้ยงก่อนนั้นดี ทีแรกดีแต่ต่อมาก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนนี้แม่เล่าให้ฟังว่าก่อนนี้ไม่กินเหล้าอ่ะแต่ตอนหลังกินเหล้าแถมยังไปเล่นการพนันเขาให้อีก พอแม่ว่าก็บอกว่าทำเพื่อครอบครัว แม่ห้ามเขาก็ไม่ฟังแถมบางทีตวาดแม่อย่าพูดมากนะ แม่น่ะช้ำใจแต่แม่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังอ่ะ หนูปุ๊กสังเกตสีหน้าแม่เอาเองแล้วก็เชื่อว่าเข้าใจความรู้สึกของแม่ดี แม่ก็เคยพาหนูปุ๊กไปหาป้าป้าก็จะถามว่าเป็นยังไงบ้างแม่ก็ไม่เคยพูดถึงพ่อในทางที่เสื่อมเสีย ป้าก็พูดกับ หนูปุ๊กบอกว่าระวังพ่อแกให้ดีนะแกเป็นสาวแล้วนะ ทีแรกไม่เข้าใจอ่ะแต่พอรู้ว่าเขาเป็นแค่พ่อเลี้ยงก็พอจะเข้าใจในสิ่งที่ป้าพูด สิ่งที่ป้าเตือนมันเป็นความจริงเมื่อตอนหนูปุ๊กอายุย่างเข้า14 ปี นอนอยู่มีใครไม่รู้ขึ้นมาทับ แกก็ดิ้นรนผลักไสออกไปพอดีแม่ตื่นเปิดไฟ ก็หาตัวคนนั้นไม่เจอ มีแต่พ่อเลี้ยงเนี่ยกำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆมุ้ง แม่ปลุกเขาก็อ้างว่าเขานอนดิ้นออกมานอกมุ้งว่างั้น ทีนี้หนูปุ๊กก็ไม่ไว้ใจเขาแล้วแต่แม่คงจะไม่รู้ หนูปุ๊กก็แอบบอกแม่ตอนที่เขาไม่อยู่ แม่ทุกข์ใจจนหน้าหมองคล้ำเลยไม่รู้จะทำยังไงดี เย็นวันหนึ่งแม่ไม่อยู่บ้าน หนูปุ๊กกลับจากเรียนหนังสือก็เจอเขาอยู่ที่ห้องเนี่ย พอหนูปุ๊กเข้าห้องเท่านั้นนะเขาก็ปล้ำเลย หนูปุ๊กก็ดิ้นรนขัดขืนต่อสู้ยิบตาเลยเสร็จแล้วก็หลุดออกมาได้วิ่งออกมาจากห้องร้องให้คนช่วย เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้คว้าเสื้อมาสวมออกไปขับแท็กซี่ต่อ หนูปุ๊กก็บอกให้แม่รู้ตอนที่แม่กลับมา แม่ก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นหนูปุ๊กก็อยู่ห้องนี้ไม่ได้แล้ว แม่จะหาที่อยู่ให้ แต่แม่ก็ไม่รู้จะให้ไปอยู่ที่ไหน วันรุ่งขึ้นเลิกเรียนแล้ว หนูปุ๊กตัดสินใจแอบไปบ้านป้า ไปหาป้าไปเล่าทุกอย่างให้ป้าฟังป้าโมโหใหญ่ หาว่าแม่ไม่ดูแล หนูปุ๊กก็บอกว่าแม่ไม่อยู่บ้าน ป้าก็เลยให้หนูปุ๊กย้ายไปอยู่กับป้า แล้วก็ให้บอกแม่เสียก่อน หนูปุ๊กก็กลับบ้านแล้วเล่าให้แม่ฟังแม่ก็ยิ้มอย่างโล่งอก บอกว่าดีแล้วคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง แม่ก็พาหนูปุ๊กมาส่งที่บ้านป้าป้าก็อบรมสั่งสอนแม่เป็นการใหญ่ แม่ก้มหน้านิ่งเงียบเจ้าพูดออกมาคำเดียวเสียงเบาๆบอกฉันผิดไปแล้วพี่ เท่านั้นนะป้าก็ไม่พูดอะไรอีก หนูปุ๊กอยู่กับป้าก็นับว่ามีความเป็นอยู่ดีขึ้น ป้าไม่มีลูก ลุงก็เป็นคนธรรมะธรรมโมไม่ใช่คนตัณหาจัดอย่างพ่อเลี้ยง หนูปุ๊กอยู่กับป้ามีความสุขดีกลับไปหาแม่บ่อยๆบางทีแวะแม่ก็แวะมาหาก็คุยกัน แม่ไม่เคยเล่าว่าแม่เป็นยังไงบ้างหรอกแต่ว่า หนูปุ๊กรู้จากเพื่อนที่อยู่ละแวกบ้านเล่า บอกว่าแม่โดนพ่อเลี้ยงข่มเหงซ้อมเกือบทุกวัน หนูปุ๊กสงสารแม่มากขอกับป้าว่าอยากจะให้แม่มาอยู่ด้วย ป้าก็บอกว่าแล้วแต่แม่เองนี่ หนูปุ๊กก็ไปบอกแม่แม่ก็เกรงใจป้า บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแม่ยังทนไหว แม่บ่นว่าไปทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้ก็ไม่รู้ถึงได้เป็นอย่างนี้ ชีวิตไม่เคยสบายเลยมีแต่เรื่องลำบากทุกข์ร้อนตลอด หนูปุ๊กก็เล่าให้ป้าฟังป้าก็บอกว่าที่แม่ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าแม่ทำกรรมเอาไว้ ก็ถามว่าทำกรรมอะไรเหรอป้า ป้าก็บอกว่ากรรมที่แม่ทำก็คือไปยุ่งกับสามีคนอื่น นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้แม่ต้องรับผลกรรมที่ทำเอาไว้ พูดถึงพ่อจริงๆเนี่ยหนูปุ๊กยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขาเลย พยายามถามแม่ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนแม่ก็ไม่เคยบอก ป้าก็เหมือนกันไม่เคยปริปากเรื่องนี้ จริงๆแล้วหนูปุ๊กก็อยากจะเห็นหน้าพ่อสักครั้ง ครั้งเดียวก็พอแล้วจะไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรกับเขาหรอกไม่ไปบอกเขาหรอกว่าฉันเป็นลูกเขา ว่าอย่างนั้น แต่ป้ากับแม่พูดคล้ายๆกันพูดว่าไม่รู้นั่นแหละดีแล้ว คนไม่มีความรับผิดชอบป่วยการไปรู้พาเสียความรู้สึกเปล่าๆหนูปุ๊กเชื่อแม่กับป้าอ้าวไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ตัวเองก็ไม่อยากเจอหน้าคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเหมือนกัน ทีนี้พอหนูปุ๊กเรียนจบม.3 ป้าเป็นคนส่งเรียนแม่ก็พูดเสมอว่าป้าน่ะเป็นแม่อีกคนนึง ของหนูปุ๊กนะ หนูปุ๊กเองก็คิดอย่างนี้อยู่แล้ว แต่แม่น่ะสินับวันจะยิ่งลำบากแม่ไม่เหมือนก่อนเพราะความสวยหายไปหมดเพราะแม่มีแต่ความทุกข์ ทุกข์กายแล้วยังทุกข์ใจเพราะว่าพ่อเลี้ยงไปมีเมียอีกคน ไม่ปิดบังแม่แต่อย่างใดพามาที่ห้องให้แม่เห็นด้วยแนะนำให้รู้จักกันไปเลย แม่ก็ช้ำใจเป็นที่สุดนะ หนูปุ๊กไม่ได้ยินเรื่องนี้จากแม่หรอกแต่ว่าเพื่อนเล่าให้ฟังจนหมด ป้าก็รู้เรื่องนี้ป้านิ่งเงียบไม่พูดอะไร แต่ว่า หนูปุ๊กแอบได้ยินป้าคุยกับลุง ว่าเป็นกรรมของแม่ที่เคยทำเอาไว้ มันไปได้ผัวเขาตอนนี้ก็เลยโดนเขาแย่งผัวบ้าง ลุงก็พูดว่าแม่มีกรรม ชีวิตนี้มีกรรมมีลูกก็ไม่ได้อยู่กับลูก มีผัวคนแรกก็พลัดพรากจากกัน มีผัวคนที่สองก่อนนี้ว่าดีแต่มาเสียในตอนหลังคนเรามันดูกันยากจริงๆ จะไว้วางใจใครนี่มันยากนักเพราะคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ ไม่มีใครรู้ว่าวันข้างหน้าคนที่เราคิดว่าดีนี่จะเปลี่ยนไปยังไง หนูปุ๊กก็สงสารแม่มากไปหาแม่ชวนแม่ไปอยู่บ้านป้าด้วยกันแม่ก็ส่ายหน้าแม่บอกว่ายังทนได้ ก็บอกแม่บอกแม่ไม่ต้องทนแล้วละเขาทำแม่ขนาดนี้แล้วอะ แต่เมื่อก่อนนี่เขาดีก็นั่นมันเมื่อก่อนนะ ลูกก็เหมือนกันแหละ เขาก็มีบุญคุณกับลูกมากเลยนะถ้าไม่ได้เขาแม่กับลูกก็คงลำบากกว่านี้เยอะ แม่น่ะเป็นคนดีเหลือเกินยังนึกถึงบุญคุณเขาอยู่อีกแม้ว่าเขาจะร้ายกับแม่ก็ตาม วันนี้ หนูปุ๊กไม่มีแม่แล้ว แม่ถูกเขาผลักล้มหัวไปกระแทกพื้น แล้วแม่ก็ตาย ตายคาห้องนั่นแหละ เขาหาว่าแม่เอาใจออกห่างแอบไปมีอะไรกับพ่อค้าผักในตลาดโอ้เวรกรรม คนมันจะหาเรื่องเนี่ยนะมันจะมีเมียใหม่อะ สุดท้ายนี้หนูปุ๊กก็ได้แต่บอกว่าแม่จ๋าขอให้ดวงวิญญาณของแม่ไปสู่สุคติเถอะฉันรักแม่คิดถึงแม่เสมอ นั่นก็เป็นเรื่องของเวรกรรมกัมมุนาวัตติโลโกนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ